ดิฉันกำลังหัดฝึกขับเครื่องบินบังคับขนาดเล็กแบบไร้คนขับนะคะ ซึ่งทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็กรมที่ดินนะคะ มีแนวคิดที่จะนำเทคโนโลยีของเครื่องบินบังคับขนาดเล็กแบบไร้คนขับเนี่ยนะคะ มาทำแผนที่เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำงานของเครื่องบินแบบนี้กันค่ะ อากาศยานขนาดเล็กไร้คนขับ หรือเรียกง่ายๆว่าเครื่องบินขนาดเล็ก เข้ามาในไทยเป็นเวลานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่ได้รับความนิยมในแวดวงกีฬามากกว่าการนำมาใช้ประโยชน์ในการจัดทำแผนที่ กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำการศึกษาความเป็นไปได้ในการนำเทคโนโลยีเครื่องบินบังคับขนาดเล็กมาใช้ประโยชน์ในการจัดทำแผนที่ตามโครงการเปิดโลกลานเกียร์ โดยนำคุณสมบัติพิเศษของอากาศยานขนาดเล็กไร้คนขับ ที่ให้รายละเอียดในการจัดทำแผนที่ได้มากกว่าการใช้ดาวเทียม ซึ่งมีข้อจำกัดด้านรายละเอียด และสภาพภูมิอากาศ
ตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มนะครับยังไม่ถึงกับเอามาใช้งานได้จริงจังแต่ว่าทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็เปิดโอกาสให้แบบว่ามีการทดลองตรงนี้ทำงานวิจัยแล้วก็ส่งเสริมให้เอกชนอย่างผมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม วิจัยด้วยคิดว่าอนาคตเนี่ยครับอันใกล้เนี่ยซึ่ง น่าจะมีการใช้แพร่หลายมากขึ้นครับ
ด้วยคุณสมบัติพิเศษของเครื่องบินบังคับขนาดเล็กที่ง่ายต่อการใช้งาน ทั้งการบังคับควบคุมการบิน และการกำหนดตำแหน่งพิกัดด้วย GNSS ตรวจจับความเอียง และทิศทางด้วยเครื่องวัดความเฉื่อย ทำให้ได้วิธีการบินที่มีความน่าเชื่อถือ อีกทั้งยังมีขนาดเล็ก คล่องตัว โดยการนำเครื่องบินขนาดเล็กไปใช้ประโยชน์ในการจัดทำแผนที่ จึงเพียงแค่ติดอุปกรณ์ถ่ายภาพกับตัวเครื่อง และวางโปรแกรมกำหนดเส้นทางการบินด้วยระบบซอฟต์แวร์ คุณสมบัติพิเศษของเครื่องบินบังคับขนาดเล็กลำนี้ สามารถบินได้สูงจากพื้นดินถึง 200 เมตร เก็บภาพบนพื้นดินได้ถึง 300 ไร่ โดยมีข้อกำหนดด้านระยะเวลาในการบินเฉลี่ย 10-15 นาทีต่อครั้ง
เนื่องจากว่าอย่างภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยต้องถ่ายไกลมากๆใช่ไหมครับหลายหลายร้อยกิโลจากพื้น ก็ความละเอียดต่อจุดเนี่ยของดาวเทียมจะทำได้เฉลี่ยประมาณสัก1เมตร ดีที่สุดก็ประมาณครึ่งเมตรหรือ50เซน แต่ถ้าเป็นภาพถ่ายเครื่องบินเนี่ยอาจจะทำได้ต่ำกว่าอาจจะถึง30เซน แต่ถ้าเป็นของเราเนี่ยเราทำได้ตั้งแต่3เซนใช่ไหมฮะคือหมายถึงว่า1จุดเนี่ยมองเห็นภาพขนาด3เซนเท่านั้นเอง
ทั้งนี้การทำแผนที่ด้วยระบบดาวเทียมยังมีความคลาดเคลื่อน รายละเอียดน้อยเกินไป และใช้ต้นทุนสูง การนำอากาศยานขนาดเล็กไร้คนขับมาประยุกต์ใช้ในการจัดทำแผนที่ จึงเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าจะทำให้ประเทศไทยมีแผนที่ที่ได้มาตรฐานขึ้น จากรายละเอียดที่มากขึ้น ด้วยต้นทุนในการดำเนินงานเพียง 100 บาทต่อไร่ ซึ่งถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจ นลินี ศิริเกต Voice TV รายงาน